อ่านะครับคนดูก็ต้องกราบสวัสดีครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของเจ้าปืนอักนะครับ ก็จะเป็นตัวอักตัวแรเลยนะคนดูนะ ที่ได้กลับมานะคนดู แต่จริงๆอ่ะมันมีของดีกว่านี้เว้ยเดี๋ยวผมไม่ได้มารีวิวนะครับ จะเป็นในส่วนของแก๊งกระต่ายนะครับ นี่นะคนดูนะ ในส่วนของอักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มทีหลังนะ ผมขออนุญาตไปสุ่มน้องแก๊งกระต่ายก่อนนะครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ นี่นะคนดูในส่วนของกระเป๋านะ ที่ผมอยากได้นะ นี่นะครับกระเป๋าแล้วก็ไอวอลนะครับเท่ๆนะครับ เป็นของกระต่ายนะครับผมนะ สายตึงนะคนดูนะ
สุ่ม ไอ ดี Free Fire เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทจะได้เกลือ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาท จะไม่ค่อยเกลือ ลองเติมกันดู จะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมแล้วมีซองอัพเวลจริงๆด้วย เวลตัน พร้อมท่าเต้นเลย เว็บนุกเกอร์โซน รับเติมเพชร ระบบเติมอัตโนมัติใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วย หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น คุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
มาดีกว่ามา ตอนนี้ผมขาดอะไรบ้าง โอ้ย แล้วก็จะมีกล่องศพนี่นะคนดู แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ เวลาเราแบบขี่สเก็ตอะไรพวกนี้ไง ถามว่าใช้เยอะไหม ว่าหมดเยอะแน่นอนอ่ะ ผมบอกเลย มา เริ่มกันที่ มาครับผม ครั้งที่สองครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบสี่นะครับคนดู มาครั้งที่สามครับ ผมมีอยู่ห้าสิบ ผมมีเจ็ดสิบครับ ครั้งที่สี่ มาครั้งที่ห้าผมมีเก้าสิบครับคนดู ห้าครั้งแล้วนะคนดู สิบครั้งครับ ผมมีร้อยสิบ โอ้ย ไปครับ ไปกันต่อ อุ้ย ผมได้สเก็ตบอร์ดมา ฮึบ ยังไงครับ มาครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของชุดก่อนนะคนดู ผมไม่รู้ผมจะหมดเท่าไหร่อะดิ หมดเยอะแน่นอนอ่ะไอเนี่ย ไม่เคยหมดน้อยๆอ่ะ มาครับ ผมขออนุญาตสุ่มในส่วนของเจ้าชุดกระต่ายก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันจะออกสีไปในทางแบบ ผสมผสมโทนหลายโทนนะคนดู ม่วงนะครับ มีออร่านะครับ รองเท้าชอบนะ รู้สึกสไตล์มันเท่ดีนะครับ มาเราเปิดไปเลยครับคนดู เราเปิดไปเลย แล้วก็ยังขาดอีก โอ้ยยังขาดกระเป๋ากับไอ้นั่นอีกดิ ผมจะได้ไหมเนี่ย มาครับ อุ้ย คนดูกลับมาใหม่ครับ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุกันนะครับ แบบ อยู่ๆแบบมันเรืองแสงแล้วจอ จอมันก็ขึ้นสีส้มนะครับ มาครับ เป็นที่บูสแต็กนะครับ มา หมดไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้หมดเยอะแล้วนะ หมดไปเยอะแล้วนะ หมดไปเยอะแล้วนะคนดู เฮ้ยเฮ้ย มันผมได้ไอวอลแล้วนะ มันผมได้ไอวอล โอ้ย เอาดี ผมได้ไอวอลแล้วว่าคนดู ขอกระเป๋าแล้วกันนะครับ ขอแอดใส่นะครับ ไอ้ส่วนตัวนี้ผมคง ไม่เอานะครับ อืม เพราะมันไม่เท่ จริงๆไม่ใช่หรอก เดี๋ยวเพชรหมด มาครับ เราขออนุญาตนะครับ กลับมาที่ นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นปืนอาร์คนะครับ เป็นอัตรายิงสองนะครับ อันนี้อาร์คในตำนานเลยตัวเนี้ย แบบอาร์คสมัยก่อนเลย แล้วก็ชุดนั้นด้วย ในชุดนี้ด้วย ในชุดนี้ด้วยนะครับ มาครับ สี่เก้าเก้าครับ เก้าสิบเก้าครับ ร้อยเก้าเก้าครับ ไป สองเก้าเก้าครับ มาครับ สามเก้าเก้าครับ อ่า สี่เก้าเก้าครับ โอ้โห ออก สี่เก้าเก้า คนดู โอ้โห เพชรผมเหลือแค่ หกพัน เพชร แล้วก็ในส่วนของชุดอื่น ผมคงไม่ได้สุ่มให้คนดูดูนะ ชุดนี้นะครับ อืม แล้วก็มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็ในส่วนของม้านิลมังกรนะครับ เออ ในส่วนของม้านี่ผมก็มีแล้ว อาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะคนดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมปริศนาการ์เดียนนะคนดูนี่นะ นี่นะครับ กิจกรรมอุ้ยนี่นะมารับด้วย ดูดิคนดูได้ตั้งยี่สิบวันนะดีเซิร์ตอะ เออ ก็มาลองเล่นลองทำกิจกรรมภารกิจกันได้นะคนดูนะ มีของฟรีให้รับมากมายนะคนดูนะ นี่นะ ก็จะมีท่าชูสองนิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ปืนดีเซิร์ตเลยนะคนดูนะ ถ้าสะสมทุกวันนะ ได้ดีเซิร์ตถาวรเลยนะคนดูนี่นะ skin แล้วก็มีบัตรสร้างห้องฟรีด้วยนะคนดูนะ นี่นะครับ แล้วก็รางวัลนี่ผมรับไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันนี่นะครับ เราต้องมาทำภารกิจนะ เล่นรายวัน ล็อกอินรายวันนะคนดูนะ แล้วก็เราจะได้ของมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างรางวัลนะคนดูก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสุ่มบัตรแปดชั่วโมงนะคนดู โอ้โห สายอะไรถูกใจสิ่งนี้นะคนดูบอกก่อนเลย นี่นะก็จะประมาณนี้คนดู อันนี้ในส่วนของโทเค็นนะผมมีอยู่ที่สามสิบสามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นนะว่าได้อะไรนะ มาปึ๊บ โอ้โห มาครับ ถอดเรื่อยๆเลย อุ้ย มา อ๋อ มาเล่นแบบนี้เหรอ นี่ไงเราก็ได้มาใช่ปะเราก็ได้ โอ้ได้สิบเปอร์เซ็นต์เองว่ะ เราหมดแล้ววะดิ อันนี้คือได้ร้อยนี่คือแบบยังไงอ่ะ คือเราได้แล้วเหรอ คือเราได้อีกรอบเลยเหรอ โอ้นี่ไง นี่เราเราได้ดีสถาวรนะคนดูบอกก่อนนะ ถ้าเราทำครบอะเนี่ย ดีเซิร์ต ดีเซิร์ตเนี่ย ดูดิ ได้อะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ครบเลยอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ได้ยี่สิบวัน ยี่สิบวันอะเนี่ย ครบเกินร้อยแน่นอนอะ เกินร้อยแน่นอนยังไงก็เกินร้อยผมบอกเลย ได้แน่นอนนะครับคนดูนะ ดีเซิร์ตเท่ๆเลย โอ้ยดูดิ เฮ้ย กระเป๋ามันเท่อะคนดู ดูดิกระเป๋าอะ นอนทั้งกระเป๋าปะเนี่ย โอ้โห กระเป๋าทะลุอะ คือแบบนอนทั้งกระเป๋าอะ แบบกระเป๋ามันเท่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่นะคนดูกระเป๋าดูดิ โคตรตึงอะคนดู คนดูต้องไม่จัดละมั้ง ในส่วนของอันนี้พวกนี้ผมว่ารีวิวหมดแล้ว ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะคนดูนะ ใครชอบวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับคนดูนะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมานะครับ มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมา พี่ก็จะมารีวิวคนดูดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ see you again นะผม